มันสูง140บ่
สวัสดีครับผมบ่าวNackคนโก้ครับมื้อนี้สิมา พาไปเยี่ยมฟาร์มควายจันดีฟาร์มครับ เดี๋ยวให้พาไปเบิ่งเจ้าของฟาร์มเนาะ ไป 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 สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอาเอียงอีกมาดิ
นี่ครับเจ้าของฟาร์มครับ แนะนำตัวกันนะครับ
ยัง
แนะนำตัว
<coughs> สวัสดีครับผม พงผิดครับ
เฮ้ย
หรือบอนครับจันดีฟาร์มครับ
มื้อนี้เขาสิมาอยู่ฟาร์ม ควายครับฟาร์มควาย
รับซื้องัวรับซื้อกล้วยนะครับ
แนะนำ
สาวใหม่ไม่ห่างก็ซื้อครับ งัวนะครับงัวนะแม่นผู้สาวเด้อ
งัวเด้อครับใครอยากขาย
เดี๋ยวถือตีนครับ
ใครอยากขายก็มาขายเพิ่นโลดเด้อ จ๊ะ เดี๋ยวให้พาไปเบิ่งป้ายเนาะ <laughs> กูเฮ็ดหยังวะ จันดีฟาร์มครับ เดี๋ยวให้พาไปเบิ่งควายตัวแรกของเพิ่น มื้อนี้เจ้าของเพิ่นมาอยู่นะ
หลัก
ลูกหักลูกแพง
มาลักควายเพิ่น <laughs> เบิ่งดูครับ อันนี้ชื่อบิ๊กครับ บักบิ๊ก ยินอยู่บ่มึงนี่ยินอยู่บ่ หันมาเนี่ย
เอากูหนีหรอก
เอามาย้ำแบบมัด
บ้าเป็นบ้าแล้วมึงวะ
แล้ว เขาสิพามาเบิ่ง ควายเพิ่นเนาะ
เห็นกระตัดตอน
นี่ครับ สิตัดตัวอยู่
ตัดงามๆนี่แม่
เบิ่งนะครับงามครับตัวนี้ เดี๋ยวเขาเจ้าสิซื้อ500,000นะครับเพิ่นบ่ราคาอยู่เพิ่นสิเลี้ยงไว้นะ
เฮ้ย ต้องเหยียบลักเก็ตเหลือมาเป็นบอลอย่างเดียว เนี่ยโอ้วิ่งเนี่ย
แต่ว่าคันล้านหนึงก็สิปล่อยอยู่ครับล้านหนึง
ลักเจ็ดเด้อ เป็นหมื่น
โอ้ยบักฮามึงกูไปแต่แสนแรกแล้ว
ล้านหนึงเนี่ยต่อรองได้เบิดมื้อครับ
บ่จะเอาไปขึ้นเรื่องผุด กล้วยเขียกมาอย่างงี้
ผู้สาวบ้านผมก็มีเลยครับ
กล้วยงามสาวงามครับบ้านนี้
ควายงามสาวงาม
สบู่สบู่
นี่ เจ้าของฟาร์มเขาเจ้าครับ
บอลกล้วยไงครับ
ไล่จับบ่ได้สิ
โอ้ สนเข้าให้มันบ่
เขาสิพาไปเบิ่งตัวต่อไปเนาะ ตัวนี้ชื่อกรเกียรติ
ลูกสาวหล่ะ
สบู่สบู่
เห็นอยู่บ่
ลูกสาวหล่ะขายเพิ่น น้องเกียรติ
เห็นตัวเมียเนาะครับ อันนี้ล้านสองครับ
ล้านสองไปจะ200,000แรกครับ
เขาให้เท่าไหร่ล่ะตัวนี้
ฮะ
อันนี้
เขาให้สังเกตเขาให้เท่าไหร่ล่ะ
สูงเท่าไหร่ครับ
400,000 หรอ
ให้แสนนี่แหละ
อันนี้เขาจะให้300,000
แสน
บอกไปแล้วไปจะ200,000แรกแล้ว
โอ้ย
หาบอกเนาะ
ปั่นมันหน่อย
อันนี้สูงเท่าไหร่นี่ถ้วยตัวนี้
พึ่ง145ฟันน้ำนมบ่ทันล้น
โอ้
เจอกันครับ บอกไงเจอกันครับมื้อใดก่อนวันที่30บ่
แต่งงานมึงแน่กู
ห่วย
ว่า
ผมแม่น
เดี๋ยวไปยังหรือเขาเลื่อนเหรอ
บ่ได้ บ่ได้เอาไป
ไม่ได้ไปหรอบ่
มันพอแล้ว
บ่ เขาท้องเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกแน็กเอาตัว
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเบิ้ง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 
เอา
งัดโตเลย
เอาลูกตัวไหนมาใส่ดิ
เอ้ย บิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ดซอมีส่วน
ตัวต้น ยวนบ่ตัวใหญ่บ่
เออ เออ
โอ้ บ่เหยียบล่างสิไป บ่เหยียบล่าง
ยังว่าไปแต่ซ้อนแสงแรกแล้ว
ลูกบิ๊กเบิร์ดบ่
เติมแข้ง
เออ
แต่ว่าอันพวนเอิ้นบิ๊กเบิร์ด
ขาเข้าไปเนาะเล่นบอลเนาะ
อันนี้บิ๊กเบิร์ด ก่อนเขาสิไปเตะแม่งก่อนเขาสิพาเบิ่งกล้วยนะครับก่อน
นี่ละ เชือกอันนั้นมันสิออกขาแห้งสิใหญ่โซ่
อันนี้น้องเขาครับน้องเขา
เบิ่งมาเบิ่งเขาสิพาไปเบิ่งตัวต่อไปแล้วน้องเขาเจ้า ไม่ยัง
อันนี้ คนเฝ้าครับเอ็กซ์ไม่ได้
มืดจักหน่อยเนาะ
มึงก็มาเอามาแต่แม่กูอยากอยู่
เออ
กูบอกก็บอกหมอดได้เหรอ
<laughs> อย่าด่ากัน
อีควาย
อันนี้ ซื้อยังนี่ครับตัวนี้
อันนี้ ซื้อจอมขวัญครับ
จอมขวัญเนาะ
น้องกาลกิ
น้องกระเกียรติ ลูกพ่อใดเนี่ยครับ
อันนี้ก็300,000ครับ
300,000ครับ
ไปแต่แสนแรกครับ
ไปแต่แสนแรกครับ ให้แสนหนึ่งเอาเลยครับเดี๋ยวนี้
มาเอาเลยครับ
สูงเท่าไหร่
132
ตัวนี้สูง132ครับ
ปี3 เดือน
ปี3 เดือนโอ้ยขนาดปี3 เดือนเนี่ยครับซ้ำนี่อีก5 ปีเนี่ยโว้ย160ขึ้นว่า
สาธุมึงบอกไปเกินความเป็นจริงแล้ว
ขึ้นว่า ก็บอกเรียนซื่อๆเนาะก็มาเบิ่งเอาโลด
ผีอยู่เนี่ย
ให้ต้องการกล้วยงามคนงามก็จันดีฟาร์มนะครับ เพราะว่าแต่คนถึกก็มี คนถึกแห่งร้ายครับมีแต่ชายนอนเดียวครับ
โสดเบิดครับ อันนี้ก็
ทายไปเบิ่งเลยชายนอนเดียวทายไปเบิ่ง
เจ้าของฟาร์มก็โสดครับ เบิ่งสิพาไปเบิ่ง
ว่าจริงแล้ว
ผมโสดครับ
ชายโสดเนาะเจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์ม
โสดเด้อ
โสดครับ
เลี้ยงหมาไม่เลี้ยงหรอกเพื่อน
เบิ่งเอาโลดครับเบิ่งเอาโลดครับโสดเบิดครับอยู่นี่
เมีย
บ่โสดแต่บักเสือแดงครับ
ด้วยกันนะผมบ่ได้รับเด้
โสดครับผู้สาวหนึ่ง อยากเป็นคนที่สองก็มาด้วย
ผู้สาวบ่มี โสด
รับ หัวใจมีสี่หอครับเหลืออีกสามครับ
อันนี้
นี่ได้ TikTok
บ่าวมอดบ่าวมอดติดตามนะครับ TikTok บ่ละดังครับ20คนเบิ่ง
ว้าย เหยียบพันเหรอเด้อทุกคน
พันอยู่พันอยู่พันอยู่
คนดัง
เนี่ย
เดี๋ยว เฮาไปพ้อกันใหม่เนาะเฮา
บ่ได้ดอกจะเสียเสียนโพดดูเด้
ยามไปไต่แมงกอกพุ่นล่ะ